ไม่ใช่
ไม่อ้อม
พี่อ้อมก่อนเลยพี่อ้อมก่อนเลย
พี่อ้อมเป็นนักร้องนำพี่อ้อม
พี่อ้อมก่อนเลย ไปเลย
พี่โดเขาเป็นประธานในนี้เราควรต้องให้เกียรติพี่โดก่อน
อ่ะพี่โด พี่โด
พี่โดมาพี่โดมาประธาน
พี่โดมานี่
ตรงวันนี้ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
นี่เริ่มเลยนะคะ
อ่ะเริ่มนะ
เล่าเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาช่วยกันแชร์ไอเดียแชร์ความรู้นะคะเรื่องวงการเรื่องการเป็นนักแสดงค่ะ
อ่ะ ค่ะ
จุดเริ่มต้นหลักๆ
จบ
pain point ของวันนี้มันคืออะไรอะคะ
จริงๆมันเริ่มมาจากการที่ว่า คุณณัฏฐ์กิจจริตนะคะแล้วก็น้องเอมแล้วก็คุณจ๋ายเขามาชวนโดนัทว่าเขาอยากจะทำสมาคมนักแสดงทีนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะดีนะเพราะว่าเราทำงานมาโดยที่เราแบบเหมือนเราไม่มีที่ที่เป็นศูนย์กลางไว้พวกเราได้คุยกันหรือว่าแลกเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการทำงานกันนะคะแล้วโดนัทก็เลยมีสิ่งที่เราอยากทำก็คืออยากเห็นรายการที่เราเอานักแสดงเนี่ยมานั่งคุยกันเราก็เลยเกิดเป็นรายการแรกขึ้นชื่อว่ารายการว่า Monologue นะคะโดยทำอยู่ภายใต้สมาคมนักแสดงแล้ววันนี้มันเป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ทำ Round Table โดนัทก็เลยเชิญพี่ๆในวงการบันเทิงนะคะมาคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้คือสิ่งหนึ่งอะค่ะที่เรารู้สึกมาตลอดก็คือว่า คือคนดูอะค่ะเขาจะดูตอนที่เราทำงานเสร็จแล้วมันเป็นชิ้นงานแล้วเป็นผลงานแล้วแต่มันไม่เคยมีใครรู้ว่าเบื้องหลังการทำงานของเราอะเราต้องทำงานยังไงบ้างแล้วบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องสนุกที่เราจะคุยกับใครก็ได้นอกจากเราจะต้องคุยกันเองค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาคุยกันเรื่องนี้แล้วก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็ วิธีการทำงานของเราตั้งแต่แบบเหมือน หลายๆคนนะคะก็ทำงานข้ามผ่านหลายๆช่วงเวลาของอุตสาหกรรมมาค่ะซึ่งนนท์คิดว่าระยะยาวมันน่าจะเป็นความรู้ที่ดีให้กับนักแสดงในยุคต่อๆไปได้ค่ะ
แต่เมื่อกี้มีการแชร์ได้อะไรกลับไปบ้างคะ พี่อ้อมเพราะเมื่อกี้แบบ
ก็รู้สึกว่าพอรู้ว่า เราจะได้มาเสียเวลากับใครบ้างเราก็รู้สึกว่าโอ้โหทุกคนแบบมีความสามารถในแต่ละคนอย่างแบบว่าเต็มที่กันนะคะก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจรับ คำเชิญของโดไม่ยากค่ะก็มาก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยแล้วก็ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ของเราให้กับ คนที่อยากมาฟังด้วย ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เราได้แชร์ให้คนอื่นหรือว่าคนที่อยากจะเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยได้เห็นถึงวิธีการปัญหา โน้ตฮาวต่างๆที่จะทำให้อุตสาหกรรมนี้ดีขึ้นเจริญเติบโตขึ้นค่ะ พี่แอนค่ะ
พี่แอนค่ะ
ไม่คือแอนเนี่ยเคยไปวิ่งกับน้องๆเด็กๆนักแสดงผู้ชายหลายๆคนแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็พูดขึ้นมาระหว่างวิ่งว่าพี่ผมอยากแบบนัดกินข้าวได้ไหมหมายถึงว่าเอาพี่แอนไปรวมพี่ๆนักแสดงที่รุ่นเดียวกับพี่อ่ะ
อืม
มานั่งกินข้าวเป็นโต๊ะกลมกับผมเพราะผมอยากที่แบบ
โอ้นี่ไง ได้คนเพิ่มแล้วค่ะ
หมายถึงเขามีคนเคยพูดอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าผมบอกเลยนะคะเป็นณเดชน์เป็นจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยเขาบอกผมอยากแลกเปลี่ยนครับว่าการแสดงของพี่กับพวกของผมอ่ะเราเอาความรู้ของกันและกันนะมาแลกเปลี่ยนกันยังไงได้บ้างเอาแบบไม่ต้องจริงจังนะพี่แบบว่านั่งโต๊ะกินข้าวกันแล้วสบายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่
ค่ะ
มันจะมีไหมแอนบอกเดี๋ยวถ้าว่างพี่จะจัดนะจนถึงบัดเนี้ยแอนก็ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นอะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ยโดนัทเขาได้ทำให้มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็เป็นวงกว้างได้มากกว่านั้นแอนเชื่อว่านักแสดงทุกคนน่ะพวกเราเหมือนพี่น้องกันนะคะที่อยากจะพร้อมแลกเปลี่ยนเพียงแต่มันไม่มีตัวกลางในการแบบเชื่อมโยงให้พวกเราได้มาเจอกันก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเปิดที่ดีก็หวังว่าจะมีสิ่งเหล่านี้ต่อไป เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นายกสมาคมรับคำเชิญไหมคะ
นายก
นายกคะ
ครับผม
นายกนะคะ
ครับก็จริงๆอย่างที่พี่ๆทุกคนบอกเลยครับว่า คือมันเกิดจากการรวมกันในกลุ่มเล็กๆครับแล้วแต่เราเองก็เห็นว่าจริงๆการจะแก้หลายๆปัญหาที่เราอยากแก้บางทีมันต้องเริ่มจากการแก้ที่มีรูปแบบที่ชัดเจนครับหลายๆอย่างมัน involve เรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆผมว่า ในเฟสแรกของสมาคมนักแสดงครับเราคงอยากรวมกันให้ได้ก่อนเพื่อว่าในอนาคตในระยะกลางหรือระยะไกลครับเราจะได้ผลักดันเรื่องยากๆกันได้แล้วก็อย่าง Monologue เองใน YouTube เองหรือว่าวันนี้ที่จัดเป็น Round Table อะครับก็ ผมว่ามันคือการค่อยๆครับค่อยๆเหมือนกับตะเข็บแล้วก็ให้เห็นว่าอุตสาหกรรมจริงๆของนักแสดงเนี่ยเราเจออะไรกันบ้างครับนอกเหนือจากผลงานที่ออกไประหว่างทางเรายืนระยะกันยังไงเราพัฒนาศักยภาพกันเองยังไงแล้วก็ การรวมกันในหลายๆเจนหลายๆรุ่นนะครับมันก็จะมาพร้อมกับความเหมือนแล้วก็ความต่างครับอย่างเมื่อกี้ที่เห็นกันก็ถกกันเรื่องแสดงสนุกมากครับเดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะมีอีกครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้สมาคมนักแสดงเป็นศูนย์กลางครับในการค่อยๆเชื่อมทุกคนเข้าหากันครับแล้วผมหวังว่า ในระยะที่เราแบบเอื้อมถึงอะไรเงี้ยเราน่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้บ้าง
อย่างวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว อย่างนี้เราจะมีคิดไหมคะว่าครั้งต่อๆไปมันจะยังไง
จริงๆมีครับคือในกลุ่มแรกครับของสมาคมนักแสดงเราเรียกกันว่าเราเป็นคณะทำงานนะครับในกลุ่มคณะทำงานก็จะมีเหมือนการโยนไอเดียว่าเราไปร่วมกับแคมเปญนี้แคมเปญนั้นไหมแต่ว่าผมว่าสำคัญเลยท่าทีเราต้องชัดเจนครับว่าเราเป็นปัจเจกจากทุกอย่างเจตนาเราคืออยากให้ คนในอุตสาหกรรมโดยเฉพาะนักแสดง มีก้าวต่อๆไปที่ดีขึ้นครับมันก็เลยต้องคุยกันอย่างตรงไปตรงมาในหลายๆเรื่อง ผม ครับ
เขาพูดถึงเรื่องการเป็นการเป็นว่าแบบ ถดถอยมันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันนี่แหละครับเพราะมันเริ่มเกิดคำถามเยอะครับทำไมเราถอยลงเราถอยลงจริงเปล่าหรือว่าจริง ๆ แล้ว การที่เราจะเป็นนักแสดงคนหนึ่งครับเราต้องดูแลระบบนิเวศข้างหลังเราด้วยข้างหน้าเราด้วยมันไม่ใช่แค่แบบเรามา perform แล้วกลับบ้านอ่ะ ผมว่านี่แหละครับจะเป็นหมุดหมายที่ดีที่เราจะค่อยๆคลี่มันออก แล้วก็ พูดถึงเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสพูดถึงในสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับ
น้องนนท์
นนท์
โน้นมาเร็วลูก
อะไร
ต้องน้องนนท์แล้วแหละ
อะไรเหรอฮะพูดถึงอะไร
ยังไม่รู้คำถาม
ครับครับผม
เป็นตำแหน่งอะไรคะบอกก่อน
ตำแหน่งในไหนครับ
ในนี้ในองค์กรนี้อ่ะ
ในงานนี้ อ๋อถ้าในองค์กรเป็น ผู้ช่วยพี่นัทครับผม
รองนายก
รอง
ไม่ค่อยมีคนอยากรับตำแหน่งกันหรอก
รองนะ ครับก็เป็นครับก็เหมือนกับว่าถ้ามีไอเดียอะไรก็คอยให้คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับคอยให้ความแบบอาจจะมีทั้งเห็นด้วยอาจจะเห็นต่างบ้างแต่สุดท้ายแล้วเหมือนกับทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันดีครับแล้วก็ ยังไงก็ตามเนี่ยยังไงอย่างผมก็อยากจะขอบคุณหน่วยงาน อันนี้เดี๋ยวเรา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยโอเค
ทำใจเลย
นอนน้อยนิดนึงนะคะ
พอดีฮะพอดีเมื่อวานนอนดึกปากซีดนิดนึงก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับที่ให้งบสนับสนุนมาไม่ว่าจะเป็น THACCA นะครับหรือว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับผมแล้วก็ทางสมาคมผู้กำกับด้วยนะครับที่ให้การประสานงานอย่างดีนะครับทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อข่าวทุกคนด้วยครับ